เคยมีคนถามคำถามกับเพื่อนๆบ้างไหมครับว่า นี่แกน่ะรู้จักผีกี่ประเภทกี่ชนิดกี่ตัวอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็คงจะคิดอยู่ในหัวแล้วล่ะว่ามันก็จะมีผีปอบผีเป้ากระสือผีกระหังผีแม่มงแม่ไม้อะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ผมมีความเชื่ออยู่อย่างครับว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังชื่อหรือเรื่องราวของผีตัวที่ผมกำลังจะเล่านี้ต่อไปนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ อันที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นผีประมาณว่าแหวกอกควักลูกตาแหกไส้อะไรมาหลอกมาหลอนคนเราแบบนี้นะครับ จริงแล้วมันเป็นผีผีอะไรอ่ะผีผีประเพณีเหรอไม่ใช่ผีประเพณีสิผีพิธีกรรมเออน่าจะใช้คำถูกเนอะว่าเป็นผีพิธีกรรมมากกว่าซึ่งผีชนิดเนี้ยมันน่าจะมีอยู่แถวแถวเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานผมก็ไม่แน่ใจนะว่าภาคอีสานมีหรือเปล่านะเพราะว่าวัฒนธรรมประเพณีของทางเหนือกับทางอีสานเนี่ยมักจะใกล้เคียงกันเนาะก็ก็คงอาจจะมีอะแต่บางทีอาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกัน เจ้าผีตัวที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ก็คือผีย่าหม้อนึ่งนั่นเองครับ หลายคนอาจจะถึงกับงงเต็กเชื่ออะไรวะผีย่าหม้อนึ่งผีย่าหม้อนึ่งเป็นผีอ่ะนี่ผมพูดถึงทางเหนือนะชนิดหนึ่งตามความเชื่อของคนล้านนาคนเมืองเหนือเนาะก็คือหม้อนึ่งก็คือหม้อหม้อหุงข้าวมันบ้านหม้อหุงข้าวหม้อนึ่งข้าวข้าวเหนียวของทางภาคเหนือกับภาคอีสานนั่นแหละครับผมนี้มันก็จะมี <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะวัฒนธรรมพิธีกรรมดีกว่าเนาะที่เกี่ยวข้องกับหม้อนึ่งข้าวเนี่ยอยู่อย่างหนึ่งก็คือการลงผีย่าหม้อนึ่งซึ่งเขาจะใช้กันในกรณีที่มีคนภายในบ้านเนี่ยเจ็บป่วยหรือว่าอยากจะรู้ข่าวสารเรื่องราวอะไรบางอย่างอย่างเช่นของหายเอ่ยอะไรประมาณนี้นะซึ่งบางทีมันก็พ่วงกันแหละคือมาช่วยขจัดปัดเป่ารักษาคนป่วยด้วยแล้วก็เติมท้ายด้วยการถามไถ่เรื่องราวอะไรต่างๆที่ชาวบ้านชาวช่องที่มาร่วมพิธีเนี่ยเราอยากจะรู้อ่ะทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มันก็เป็นเรื่องราวที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ กับ ผีย่าหม้อนึ่งเนี่ยที่ผมเคยมีประสบการณ์และเคยสัมผัสมาด้วยตัวเอง คือว่า เมื่อครั้งหนึ่งนานมาละ สมัยผมเป็นเด็กน้อยละ อายุเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งผม ไม่สบายเนาะ คือตามประสาเด็กๆนั่นแหละ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เมื่อวานไปทอดแหอาการไอก็เลยย้อนมาอีก ผมไม่สบายเนาะทีนี้ แม่เขาก็ไปตาม หัวจานมาหัวจานนี่ก็คือ หมอธรรมประจำหมู่บ้านนะครับที่เขาจะเป็นคน กระทำพิธี อะไรหลายๆอย่างทางความเชื่อนะ อย่างเช่นการ สู่ขวัญการส่งขวัญผูกข้อไม้ข้อมืออะไรประมาณนี้นะ ก็เรียกว่าปัวจานเนาะ ก็ไปเชิญปัวจานมาทำพิธีให้ผมเพราะว่าผมไม่สบายมาหลายวันละกินยงกินยาอะไรก็ไม่หายสักที เขาก็เลยตัดสินใจกันว่าจะทำพิธีลงผีย่าหม้อนึ่งอ่าเนาะ ก็คือเท่าที่ผมจำได้นะพิธีของเขาก็จะมีการเซต การจัดเตรียม เป็นสตวงนะสตวงก็คือ <coughs> กระทงนั่นเองครับกระทง ใบไอ้กาบกาบต้น ต้นกล้วยน่ะเขาเอามาพับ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 เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ไม้เสียบเสียบเสียบ เสียบทั้งสองฝั่งเลยทั้ง ทั้งด้าน แนวนอนแนวตั้งเนี่ยนะ เนี่ยแยงเนี่ยให้มันเป็นพื้น เป็นเขาเรียกตาแสงนี่เนาะเป็นลายตาแสง แล้วก็เอากระดาษมารองไว้ข้างบนมันก็จะทำเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง ประมาณสัก แล้วแต่พิธีอะว่าเขาจะใช้ทำอะไรนะกระทงเนี่ย เขาก็ เอากาบกล้วยอีกเป็นชิ้นๆมาทำเป็นช่องเป็นช่องเนี่ยเพื่อที่จะใส่ ของเส้นต่างๆข้าวข้าวหญ้าหมากพลูอะไรนะนะเหล้าเล่อพริกเพิก ปลาลงปลาร้าแล้วก็มี หุ่นดินปั้น อย่างเช่นพวกสัตว์เนาะเช่นเป็น ถ้าจะทำพิธีกับคนก็ เอาดินมาปั้นเป็นรูปคนถ้า จะทำพิธีเกี่ยวกับสัตว์ก็จะมี มีสัตว์ด้วยได้แหละ ปั้นเป็นวัวเป็นควายอะไรนั่นน่ะ แล้วก็มีทริคอย่างหนึ่งครับ ที่คนเหนือเขาชอบด่ากัน เนาะอันนี้อาจจะเป็นคำหยาบสำหรับคนเหนือนะแต่คนธรรมดาทั่วไป แต่ภาคอื่นๆอาจจะไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอกเนาะ มักจะชอบด่ากันว่าไอ้ควายสตวง <laughs> ก็คือตัวนี้แหละควายสตวงก็คือควายดินปั้นที่ว่าอยู่ในสตวงอยู่ในกระทง ในพิธีกรรมของทางเหนือเนี่ยแหละครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าเดี๋ยวจะยาวเนาะ เอ่อพอเขาจะทำสตวงเสร็จแล้วนะ ทางบ้านผมเนี่ยแม่ผมก็จะเตรียมเสื้อผ้าผมสักสองสามชุดเนาะ เอาพับแล้วก็วางวางไว้ <coughs> แล้วก็เตรียมขันน้ำมนต์ แล้วก็เขาก็จะใส่ ไอ้ฝักส้มปล่อยอ่ะ ฝักส้มปล่อยหักเป็นชิ้นเล็กๆเอาโรยเข้าไปในขันน้ำมนต์นั่นแหละแล้วก็เตรียม ใบหนาด แล้วก็ ใบ มะทัน ใบพุทรานะครับ มามัดมามัดรวมกันเอาไว้สำหรับจุ่มๆพรมๆน้ำมนต์อะไรประมาณนั้นนะ ทีนี้ พอปู่อาจารย์มาก็จะทำพิธี ว่าคาถงคาถาอะไร แล้วแต่ตามสเต็ปของแกนะครับทำทำไปเรื่อยๆจนจบพิธีก็ ก็จะทำการรดน้ำมนต์เนาะน้ำมนต์ที่เตรียมไว้แหละ พอหลังจากนั้น เขาก็จะเอา หม้อนึ่งเนี่ย มา แต่งองค์ทรงเครื่องว่างั้นเถอะก็คือประมาณว่า ปกติแล้วหม้อนึ่งมันก็จะเป็นไม้ใช่ไหมไม้แกะไม้ที่เขาแกะแกะแกะเซาะเซาะข้างในมันจะเป็น กวงข้างในอ่ะ แล้วก็มีฝาปิดด้านล่างเนาะมีฐาน เขาก็จะเอามาใส่ใส่ไม้คานพาดไว้ เนาะสมมติไอ้ หม้อนึ่งข้าวมันเป็นอย่างนี้นะ นี่เขาก็เอาไม้คานบอกไม้คานหับน้ำนี่แหละมาพาดไว้ข้างบนมัดมัดผูกติดกับหม้อนึ่งไว้แล้วก็เอาเสื้อมาใส่ให้มัน เหมือนคนทำเหมือนคนน่ะไอ้ไม้คานนั่นก็เป็นแขนนี่นะแล้วก็ตัวหม้อนึ่งอ่ะเป็นตัวก็ใส่เสื้อผ้า เอาผ้าขาวม้าผูกเอวไว้เอออะไรประมาณนั้นแหละเท่าที่ผมจำได้นะเพราะว่านานละ ก็หลังจากนั้นเขาก็ ว่าคาถาอะไรไม่รู้เขาอะ แล้ว ก็จะมีชาวบ้านที่มาอยู่ร่วมงานอ่ะสองคนนะจะทำหน้าที่คนคอยจับ จับผีย่าหม้อนึ่งน่ะจับหม้อนึ่งที่เรา แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วนะในระหว่างพิธีกรรม ก็จะช่วยกันจับไว้ จับจับอยู่อย่างเงี้ยนะ พอ หัวจานเขาทำพิธีกรรมอะไรเสร็จสิ้นเนี่ยผีก็วิญญาณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะบรรลงสิงสถิตอยู่ที่ หม้อนึ่งที่เราแต่งองค์ไว้นะ หม้อไหข้าวน่ะ ทีนี้ มันก็จะเริ่มขยับครับเพื่อนๆ คือผมก็นั่งมองนะ เขาอะไรมันก็ขยับงอกแงกงอกแงกงอกแงกไอ้ไม้คานนี่ก็จะตีกับพื้นบ้านเราดังโป๊กปักโป๊กปักโป๊กปักจะขยับตลอดเวลาเลยนะ โอ้เหมือนมันมีชีวิตอะไรประมาณนั้นนะ ผมก็มอง ใช่หรือเปล่าวะ แปลกใจก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะว่า ครั้งครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้าพิธีเนาะ ผมก็ไม่เชื่อหรอกเพราะตอนเป็นเด็กนะผมวิทยาศาสตร์จ๋าเลย อยู่ปสามหัดทำแฮงไกลเดอร์เครื่องร่อนบินแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ อ่านหนังสือ วิศวกรรมไฟฟ้าของปริญญาโทโน่น คือเรื่องพวกนี้จะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ หลังจากเขาทำพิธีพิธีทำอะไรเสร็จสรรพว่าผมเป็นเพราะอะไร เป็นผีตัวไหนมาทำให้ไม่สบาย ไปว่าไป พอทำพิธีกรรมทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมีการพักเบรกเนาะก็คือผีเนี่ยจะออกจากหม้อนึ่งไปก่อนแป๊บหนึ่ง แล้ว ทีนี้ผมก็ลอง เอามือไปจับ จับไอ้ตัวผีย่าหม้อนึ่งที่มัน ที่มันพักเบรกอยู่เนี่ยนะ <laughs> พูดง่ายๆเนาะ ผมก็ลองไปยก เออ มันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆก็คือ โดยปกติแล้วอ่ะไอ้หม้อนึ่งนั่นอ่ะก็เป็นหม้อนึ่งบ้านบ้านผมใช่ไหมเป็นไหข้าวบ้านผมเนี่ย ผมยกมันทุกวัน ตอนที่มัน ยังไม่ได้ใส่ข้าวมันยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยนะ มันอยู่มันเฉยๆอะไรประมาณนั้น ผมไปยกดู มันก็หนักนะเพราะมันเป็นไม้ ไม้แบบ ขนาดว่าเจาะลงไปแล้ว เจาะมันเป็นรูแล้วแต่ความหนามันก็ประมาณนี้เลย แล้วมันอันใหญ่เหมือนกันนะขนาดนี้ เราไปยกดูมันก็หนักเอาเรื่องนะเป็นกิโลสองกิโลอ่ะ แต่พอ เสริมไม้คานเข้าไปเสริมเสื้อผ้าแต่งองค์ทรงเครื่องเข้าไป มันกลับ เบาโหวงเลยครับเพื่อนๆคือแบบยกขึ้นแบบง่ายๆเลยอ่ะเหมือนไม่มีน้ำหนักอะไรเลยเออมันก็แปลกนะ ทีนี้ พอเขาเริ่มพิธีใหม่อีกครั้งเนาะอีกรอบนึง ผมก็ลองจับดูผมนึกว่าไอ้คนที่มาจับต้องแกล้งทำแน่ๆเลยคือแบบสะบัดไปสะบัดมาให้ให้เหมือนกับว่าผีย่าวันหนึ่งนะมีชีวิตจริงๆไง ก็อาสาเป็นคนจับเองทีนี้ ขอลองดูสิเนี่ยอยากท้าพิสูจน์ไง เออเพื่อนเชื่อไหมว่า โอ้ พอเขาลงปุ๊บนะ ดิ้นใหญ่เลยทีนี้ดิ้นแบบ โอ้โหผมเอาแทบไม่อยู่อ่ะ แขนนี่ล้าหมดเลยคือต้องปล่อยให้คนอื่นทำเออ ผมนี่งงเต็กเลยนะงงรับประทานแล้วก็ ตื่นเต้นอ่ะแบบขนดิดลุกสู้ <laughs> แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ก็ อันนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ประสบพบเจอมาเนาะ ถามว่าณปัจจุบันนี้ไอ้พิธีกรรมลงผีย่าหม้อนึ่งเนี่ยยังคงอยู่หรือเปล่า คือต้องบอกตามตรงเลยว่า มันได้หายไปจากสังคมบ้านผมแล้วนะครับเนาะ คือหายไปประมาณสัก สิบกว่าปีหลังนี่แหละ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมก็ไม่เห็นใครเขาจะทำพิธีกรรมนี้อีกแล้ว ก็น่าเสียดายเนาะ เออ ลืมข้ามช็อตไป <laughs> ลืมเรื่องสำคัญ ก็คือหลังจากที่เราทำพิธีอะไรกับผมเสร็จแล้วใช่ไหม เขาก็จะมีช็อตเด็ดครับเพื่อนๆ ให้ทายอ่ะ <laughs> ผมว่าร้อยทั้งร้อยเพื่อนๆน่าจะเดาถูก คือหลังจากที่ไอ้อะไรอ่ะ วิญญาณหรือองค์อะไรที่ลงมาทรงกับหม้อไหข้าวน่ะ จะออกไปนะ ชาวบ้านเขาก็จะมาลุมล้อมเต็มหมดเลย แล้วเขาก็จะ เอ๊ะ งวดเนี้ยออกอะไรนะ ขอสักสองตัวสามตัวเขามีอะไรประมาณเนี้ยนะ ตามสเต็ป <laughs> หลังจากนั้นก็จะพิธีก็จะเลิก แล้วก็เราก็จะมีการเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวอะไรประมาณเนี้ยนิดๆหน่อยๆนะ ก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่พิธีกรรมนี้ได้สะได้สูญหายไปละในสังคมยุคปัจจุบันเนาะ โดยเฉพาะพวกเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแทบจะไม่รู้จักเลยมั้ง และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับประสบการณ์ในชีวิตผมที่ผ่านมาซึ่งดูแล้วมันแปลกประหลาด ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะเขาเจอกับตัวเอง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปทอดแหกันอีก <laughs> ยังไม่เข็ดครับเมื่อวาน แล้วค่อยกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกัน แล้วอย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะครับ ว่าผมจะนำเรื่องราวอะไรแปลกๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันอีกสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย